โคกุ Momotaro koi farm ปลาสวยคุณภาพดีอีกตัวฮะ ขนาดปัจจุบัน สามสิบแปด เซนติเมตร นำขึ้นมาเช็คคุณภาพนะ แล้วก็ เช็คสุขภาพ คิวะคมกริบเลยฮะ สวยงาม แพทเทิร์นน่ารัก ผิวพรรณดีโครงสร้างสมส่วนมากๆฮะ อีกตัวหนึ่งปลาตัวนี้ พร้อมฮะ อย่างยิ่งเลยสำหรับงานประกวดที่ใกล้จะมาถึงนะฮะ Bangsean koi show สี่สิบ บี ยู ฮะ โกซันเก้ คุณภาพของแดงสม่ำเสมอกัน ทุกผืนนะฮะ ทั้งผืนใหญ่และชิ้นเล็กนะ เป็นปลาที่มีโทนแดงสว่างนะครับ สม่ำเสมอ ผิวพรรณดี โตขึ้นทุกขณะ และทุกๆอัตราการโต มีความสวยงามเพิ่มขึ้นตลอดทุกระยะฮะ ปลาตัวนี้ ไปลุ้นด้วยกันนะฮะ สิบเก้า สิงหา Bangsean koi show ครับ ขอบคุณครับ